สวัสดีครับสวัสดีครับผมก๊อฟบารมีนะพี่เนาะเช่นเดิมนะช่องบ้านบารมีAmulet วันนี้มีโอกาสดีพี่ <laughs> มีพี่ๆทางบ้านบอกว่ามาดูพระให้หน่อยเนาะถ้าสนใจก็จัดไปนะเฮ้ยผมก็ตื่นเต้นว่าไม่เคยมาไกลขนาดนี้เอาเรียกไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าเป็นความลับหน่อยแล้วกันนะพี่เนาะเนี่ยมากับกระบะคู่ใจผมเนาะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเนาะอืมมีอะไรบ้างเนาะตื่นเต้นเหมือนกันนะพี่เนาะไปพี่เดี๋ยวไปเดินดูกันนะพี่เนาะได้อะไรมั่งโอ้โหดูพี่เนาะเขาบอกให้เดินไปเรื่อยๆนะพี่นะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆนะพี่นะทางเล็กๆแบบนี้อะพี่เนาะโอ้โหจะดูนะพี่เนาะเนี่ยช้างเผือกชอบอยู่ตามนี้พี่ <laughs> ผมจะบอกให้เนี่ยโอ้บรรยากาศดีนะพี่เนาะริมน้ำนะพี่ บรรยากาศริมน้ำริมน้ำริมน้ำโอ้โห มองแต่กล้องไม่มองทางผมจะตกแล้วเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมนั่งศาลานี้ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนเนาะอืมยังเตรียมความพร้อมอยู่นะผมก็รอเข้าไปดูเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นยังเนาะ <laughs> อ่าโอเคนะพี่นะได้เข้ามาในบ้านพี่เขาแล้วเนาะอืมเดี๋ยวตอนนี้พี่เขากำลังอ่า จัดเตรียมพระชุดที่ให้เรามาดูมาชมอยู่เนาะผมเห็นบางส่วนแล้วล่ะเนาะจะบอกว่าช้างเผือก <laughs> ช้างเผือกอยู่ที่นี่หมดมายังไงก็ไม่รู้เนาะเออเขาไม่ให้ถ่าย <laughs> พี่เขาไม่ไม่อยากออกออกสื่อเนาะไม่อยากออกสื่อเนาะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะอืมเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยดูกันเนี่ยรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้โหพี่ <laughs> ไม่เสียเที่ยววันนี้ไม่เสียเที่ยวเจอทีเด็ดเจอทีเด็ดไม่เสียเที่ยวเนาะเดี๋ยวผมให้ดูจะว่าย่อยก็ไม่ย่อยซะทีเดียวนะพี่เนาะ ปนปนกันปนปนกันปนปนกัน นะพี่เนาะ อือหือถาดนี้เน้นเนื้อเงิน <laughs> โอ้นะพี่เนาะ ตัวนี้เนื้อเงินนะ ผมดูนะพี่นะ โอ้โหเป็นไงพี่ อืม วันนี้ได้เสียวันนี้ได้เสียครับ <laughs> เนี่ย โอ้หล่อรุ่นแรก <laughs> หล่อรถถังโอเคผมเห็นแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ดูเนี่ยกล่องเหล็กน่าจะ <laughs> แค่กล่องพลาสติกก็ขนาดนั้นนะกล่องเหล็กนี่น่าจะเอาเรื่องนะพี่ผมจะบอกให้นี่โอ้โหเป็นไงพี่ อืม โอ้ยนะแดงแดงพี่นะแดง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  อืมหลักๆย่อยๆปนๆกันไปโอเคพี่เนาะเดี๋ยวจะจัดวางเรียงให้ดูอีกสักครู่นะพี่เนาะด้วยเรียงไปด้วยนะ เห็นแบบนี้อนามัยจัมโบ้นะเนี่ยพี่ <laughs> กล่องเดิมพี่เนาะอืม โอ้โหอยู่นี่หมดเลย <laughs> อยู่นี่หมดเลย เออพี่นะอืม กูเมตตามหาลาภ อันนี้คือกล่องกรรมการเหรอเนี่ย อ๋อพี่นี่โอ้โห เนี่ยอันนี้ปีสี่สิบนะเม็ดพิเศษกับปลดหนี้เขาจะออกพร้อมกันอย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นกล่องเนื้อเงินนะเนี่ย โอ้โหเป็นไงพี่ อืมใครเคยเห็นบ้างพี่ <laughs> โอเคพี่เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาตะกร้าลงก่อน เช่ามานานยังพี่เช่าเช่ามานานยัง
มาแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วจะจะตกใจแต่ละองค์แต่ละรุ่นนะที่เช่ามาที่พี่เช่ามาตอนนั้นกับราคานะตอนนี้อืมอ่านะนะมีพระไลฟ์สดก็มีใช่ไหมพี่เนี่ย
ครับ
อ่าเช่ามาตามไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ครับ
อืมเนี่ยพระซื้อพระเวลาซื้อพระหรือว่ามาเหมาพระตามบ้านอะไรประมาณนี้ผมจะบอกว่ามันดีกว่าซื้อพระสนามอย่างหนึ่งคือ ดูจากสายเก็บดูจากอ่าดูจากมือพี่เขาดูจากอ่าทรงพี่เขาอ่ะ คือเขาเก็บพระแท้มาตรฐานหนึ่งคือเราไม่ต้องไปวัดดวง <laughs> เนาะราคาได้จัดเลยเนาะอืมเราไม่ต้องไปวัดดวงเราไม่ต้องไปวัดโอ้โหองค์นี้แท้ไม่แท้นะ ผมจะบอกว่าพระแท้ดูง่ายสากลทุกองค์เนาะอยู่ที่ราคาแล้วคราวนี้ว่าพี่เขาพอใจขนาดไหนเนาะนะพี่เขาบอกว่าซื้อในราคาตอนยังไม่แพงมากด้วยเนาะราคาอยู่ที่ไหวหรือไม่ไหวตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้นะเนี่ยพี่ปล่อยทุกองค์ไหมพี่
นะครับ
อ่าถ้าถ้าราคาได้ก็ปล่อยเฮ้ยพี่ถ้าเงินเงินโอนได้ไหมพี่เงินสดน่าจะไม่พอแล้ววันนี้ได้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
<laughs> โอเคโอเคเนาะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนาะเจอรอลิงแจกแม่ครัวองค์นี้เป็นไงพี่ <laughs> ช้างเผือกผมบอกแล้วต้องเจอช้างเผือก ปล่อยทุกองค์ใช่ไหมพี่อืมราคาถ้าผมเช่าได้ก็เช่าแล้วกันเนาะอืมเนี่ยเนี่ยผมผมถามก่อนนี่โอ้โห ไหนนะผมเห็นเนี่ย แบบองค์เนี้ยพี่ อันนี้เปิดโลกเนื้อเงินสร้างน้อยมากเปิดโลกเนื้อเงินตรงนี้เช่ามาเท่าไหร่พี่ จำได้ไหมราคาตอนที่ยังเรายังไม่ได้ไปเลี่ยมได้เป็นพระเปล่ามาแล้วค่อยไปเลี่ยมหรือยังไงพี่
ได้มาพร้อมเรียงครับ
โอ้ได้มาพร้อมเลี่ยมนะตอนนั้นเช่ามาเท่าไหร่พี่
น่าจะประมาณสามหมื่น
สามหมื่น
ครับ
พระเปล่าออกพร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยมสามหมื่นอันนี้เปิดโลกเนื้อเงินนะพี่เขาเช่ามาพร้อมเลี่ยมสามหมื่นเนาะอืมนะองค์นี้ยังไงได้กำไรอยู่แล้วนะผมบอกก่อน องค์นี้ได้กำไรเยอะได้กำไรเยอะเนาะค่อนข้างจะพร้อมทองเนาะพี่เนาะอืมนะยังไงก็ได้บวกแหละพี่ได้บวกได้บวกได้บวกขึ้นแหละเนาะอืมนะมันจะมากหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่ง องค์นี้โอ้โห รวยไม่หยุดเนื้อนวะ เช่ามาเท่าไหร่ครับพี่องค์นี้
พระเปล่าเช่ามา น่าจะ ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น <laughs> ผมจะบอกว่าองค์นี้ก็ด้วมๆนะพี่เขาด้วมๆเนาะอืมนะถ้าปล่อยราคาได้ได้บวกเยอะพี่ได้บวกกว่านี้เยอะพระเกินห้าหมื่นผมจะบอกก่อนเนาะอืมรวยไม่หยุดเนื้อนวะองค์นี้ราคาเกินห้าหมื่น นะพี่เนาะ เนี่ยเด็ดๆเลยองค์นี้ก็หลายบาทแล้วนะผมจะบอกก่อนเนี่ยอ่าเนี่ยเจอองค์นี้อีกองค์ เท่ากันไหมพี่เช่ามาองค์หนึ่งองค์นี้มีดำๆหน่อยเนาะอืม ราคาเช่ามาพอๆกันไหม
ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าเนาะอ่าอาจจะมีคราบหน่อยเนาะอืม แต่ยังไงได้กำไรทุกองค์ผมจะบอกว่าเนี่ยเก็บพระมาเก็บพระมาเนี่ยหนึ่งเนี่ยพี่เขาเก็บพระสวยเก็บพระผมบอกเลยว่ามันดูง่ายเนาะซื้อพระแบบนี้ไม่เหมือนซื้อตามสนามเนาะผมไม่ต้องดูอะไรมากเลยผมไม่ต้องใช้วิชาอะไรมากเลยเนาะดูที่ราคาพอนะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยที่เห็นอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ดูที่ราคาถ้าไปได้ก็ไปเนาะถ้าพี่เขาขายหมดผมซื้อได้ทั้งหมด <laughs> ต้องบอกว่าผมซื้อได้ทุกองค์ซื้อได้ทุกองค์อยู่ที่วิอยู่ที่ว่าพี่เขาขายทุกองค์หรือเปล่าไม่ต้องห่วงเนาะผมมีคนรองรับอยู่เต็มเต็มจำนวนนะมีคนรองรับอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะพี่เนาะ อืมนะพี่นะเนี่ยผมจะบอกผมเนี่ยที่ผมถ่ายดูคือ จะดูก่อนว่าพี่เขาซื้อมาถูกหรือแพงองค์นี้ องค์นี้เนื้ออะไรพี่นวะนวะโอ้โหองค์นี้อย่างกับเนื้อเงิน ปิดตามหาทรัพย์ปิดตาไม่เกินองค์นี้ได้มาเท่าไหร่พี่
น่าจะ ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาท <laughs> นะพี่นะอืมราคาได้กำไร ราคาได้กำไรผมจะบอกก่อนเนาะอืมองค์นี้ละพี่
นวะ
เนี่ยนวะอย่างกับเนื้อเงินนะองค์นี้ละพี่
เหมือนกันครับ
อือหือนะ นะผมได้ของนะพี่เนาะอยู่ที่ว่าซื้อได้หมดหรือเปล่าซื้อได้หมดหรือเปล่าแต่ พระที่เขาเช่ามากับราคาตอนนี้พี่เขาท่วมท่วมเลยพี่เนาะ เนี่ยเขี่ยไปเขี่ยมาเหมือนเหมือนไม่มีอะไรนะพี่เนาะเหมือนไม่มีอะไรอันนี้อ่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายเนื้อเงิน เนาะจิ๋วปีสี่สามเนาะอืมจิ๋วรุ่นสุดท้ายองค์นี้เช่ามาแพงไหมพี่
นั้น เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทโอเคพี่นะอันนี้สูสีอันนี้ราคาไม่ไม่เท่าไหร่ อ่าอาจจะ เจ็ดพันบวกลบประมาณนี้นะพี่เนาะอืม นะแต่ซื้อได้ซื้อได้นะบวกให้พี่หมดอะไม่ต้องห่วงผมบวกให้พี่หมดทุกองค์ อ่ามาชุดนี้พี่นะชุดนี้เปิดไหมพี่ชุดนี้แบ่งมาพี่
ไม่ครับ
อ๋อชุดนี้เก็บเนี่ยที่เป็นเลี่ยมทองพี่เขาจะเก็บ <laughs> ที่ที่เป็นเลี่ยมทองจะเก็บเนาะอืมนะ รวมพุทธคุณละพี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นอันนี้เปิดไหมพี่
ไม่ครับ
อ๋อยังเก็บอยู่ นะราคาเกินนี้พี่ผมจะบอกก่อนเนาะ <laughs> นะถ้าพี่ปล่อยพี่ได้กำไรพี่ได้กำไรพี่ได้กำไรเนาะอืม เลี่ยมทองอันนี้ยังไม่ปล่อยใช่ไหมพี่
ครับ
ยังไม่ปล่อย
ครับ
<laughs> วางก่อนยังไม่ปล่อยผมวางก่อนนะพี่เนาะอืมอันไหนยังไม่ปล่อยผมวางก่อนอันนี้นะพี่
ไม่ครับ
ไม่ปล่อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเนาะแต่ที่ยังไม่เลี่ยมก็ยังมีเยอะนะพี่เนาะเดี๋ยวก่อนนะละลานละลานเดี๋ยวก่อนนะ ถาดนี้นะพี่
ไม่ครับ
ยังไม่ออก
ครับ
โอ้ยังไม่ออกนะพี่นะ ชุดนี้ออกใช่ไหมพี่
ครับ
ชุดนี้ออกหมดใช่ไหมอ่า อันนี้เปิดโลกเนื้อเงินนะพี่เนาะอืม อืมพี่พระสวยดูง่ายดีจังนะพี่เนาะ เช่ามาแพงไหมพี่องค์นี้
ไม่ถึงสามหมื่น
อือหือองค์นี้ท่วม นะพี่เขาท่วมเลยผมบอกก่อนองค์นี้พี่เขาท่วม เนาะอืม สุขใจพี่ โอ้โหผิวกระจก เช่ามาเท่าไหร่พี่
สามกลาง
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นกลางกัน
สามหมื่นกลางนะพี่ได้บวก นะพี่นะพี่ผมซื้อได้สี่หมื่นต้นๆนะพี่นะองค์นี้ อืมสี่หมื่นต้นๆพี่ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะพี่นะราคาพระนะเขาพี่เขาก็รู้ราคาอยู่แหละเนาะเราจะไปซื้อราคาที่มันต่ำกว่าท้องตลาดมากมันเป็นไปได้ยากเนาะพี่เขาเก็บพระขนาดนี้เขารู้ราคาแต่ผมก็มีมุมนะอ่าพี่บอกว่าพอแบ่งทางเดินพอแบ่งทางเดินกันอ่า สุขใจ นะพี่เนาะ องค์นี้บอกอะไรพี่ รอจุดเหมือนกัน
ครับ
เท่าไหร่พี่องค์นี้
เท่ากันนะ
โอ้โห <laughs> อันนี้ปล่อยนะอันนี้พี่เขาแบ่งนะอันนี้พี่เขาแบ่งเนาะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ โอ้โหนี่อันนี้ตลาดต้องการพี่ แบบนี้ปล่อยไหมพี่
ไม่ครับ
อ๋อยังเก็บอยู่ เนี่ยพี่นะอ่าสายเก็บยังเก็บอยู่ เนาะผมดูแล้วก็บางส่วนก็ หลายอย่างหลายอย่างผมบอกก่อนหลายอย่างเนาะพี่เนาะไม่ต้องห่วง ชุดนี้หายากพี่เนี่ยหล่อรถถังเนื้อเงินนะพี่นะรุ่นแรก เนาะแบบนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วพี่เนี่ยอ่าเหรียญจรุเหรียญจรุแต่ชุดนี้นะไปหมดใช่ไหมพี่ชุดนี้ออกหมดนะหมายถึงเนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะพี่ ข้างล่างไปหมดไม่ต้องห่วงเนาะพี่เนาะอืมอยู่ที่ว่าผมจะออกไวหรือออกช้ากันแล้วแหละเนี่ยชุดนี้ไปหมดอันนี้เนื้อเงินย่อยๆเนาะพี่เนาะไปหมด เนี่ยชุดนี้ไปหมดไปหมดไม่ต้องห่วงนะพี่นะวันนี้ผมก็กลับหมด <laughs> วันนี้ผมก็กลับหมดไม่ต้องห่วงนะพี่เนาะอืม โอเค อ่ามาพี่มาเดี๋ยวผมเลือกใส่ตะกร้าไว้ก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยเทในถาดนี้เลยค่อยเท มาพี่ อันไหนไปเลือกไว้ก่อนพี่เนาะใส่ตะกร้าไว้ก่อนพี่ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มากไม่น้อยเนาะเอาเท่าที่พี่เขาปล่อยเท่าที่พี่เขาแบ่งเนาะเขาแบ่งบอกว่าเอาหนึ่งตะกร้าพอแล้วกันพี่วันนี้เนาะที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะอ่ายังไม่เต็มเท่าไหร่เนาะพี่เนาะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะผมก็ไปแบ่งนั่นแหละไม่ต้องห่วงเนาะของชุดนี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าแบ่งปัน แบ่งปันไปทั่วประเทศไม่ต้องห่วงเนาะอืมพอประมาณพอประมาณวันนี้ชุดนี้ตะกร้าเดียวพอ <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณอ่ายังไงก็ฝากติดตามช่องบ้านบารมีAmuletด้วยแล้วกันนะพี่เนาะขอบคุณครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆพี่รวยๆเฮงๆนะผมกลับบ้านก่อนพี่เนาะวันนี้ไม่มีถุงนะพี่ใส่ตะกร้าไปเลย
ศรัทธาหลวงปู่หลิวอยู่ในใจลูกทุกคน แสงธรรมส่องทางก้าวเดินมั่นคง ไม่ว่าอยู่ไหนเราจะไม่ลืมคำสอนตรงกราบหลวงปู่หลิวผู้เมตตาให้พลังใจ